เสิร์ฟยอดซัมติงเปิด ปังมาเปิดได้ครับเตยซัมติงชงหลังเท้าล้นไม่ล้นครับโอ้โห เตยซัมติงชงห่างครับ ฮะลูกออกนะครับ ลูกนี้ผมว่าลงเป็นคืบนะครับ จังหวะลูกมันเดินทางค่อนข้างเร็วครับ ไหมอินโอ้ลงเยอะครับว่าแล้วครับ โอ้โหลูกนี้เตะดึงใส่เจ้าเตยซัมติงเลยครับเดี๋ยวสักครู่ครับ กรรมการลงไปเตือนอะไรครับ มีการไป เตือนกองเชียร์เตือนโค้ชของทางด้านการท่าเรือครับ ยึดป้ายครับ โดนยึดป้ายครับตอนนี้ครับ กองทัพบกเสิร์ฟครับ ยกขาเสิร์ฟครับลูกนี้โดนจับครับ เอาทัพบกขอ challenge บ้างครับ ยังไงครับ ทางทบโวยแล้วครับบอกว่ามีสิทธิ์ challenge ครับ วันนี้เตยซัมติงมาในตำแหน่งตัวชงครับ สกอร์อยู่ที่0-0กองทัพบกเป็นฝ่ายส่งลูกก่อน ดูจังหวะเสิร์ฟของการท่าเรือครับ2-0 เปิดซ้าย ไม่ทันแล้วครับเสิร์ฟดีมากครับ0-3ท่าเรือเสิร์ฟ หยอดครับโอ้โหเปิดหลังเท้าสบายครับ4-0ครับทัพบกเสิร์ฟ เตยซัมติงได้สัมผัสลูกแล้วครับ1-4ครับการท่าเรือเสิร์ฟ เปิดสบายครับ โอ้โหชงหนีบล็อกสวยงามครับ5-1ครับ ของทัพบกเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟพลิกนี้สวยงามครับ สกอร์อยู่ที่1-6การท่าเรือเสิร์ฟ
ทำคะแนนในรอบรองชนะเลิศได้
เอ้า
1,180 คะแนน
โอ้โหใครดึงขาไว้ครับข้อเท้าพลิกหรือเปล่าครับ อยู่ที่6-2กองทัพบกเสิร์ฟ แม็กเปิดได้ครับ ลูกนี้ใส่เต็มข้อครับ3-6ครับการท่าเรือเสิร์ฟ เฮ้ยเจ้าเตยเกี่ยวได้ครับโอ้โหลูกนี้ จมแม็กชงพลาดครับ สกอร์อยู่ที่7-3ครับกองทัพบกเสิร์ฟ แม็กเปิดขอชงเองครับ นิ่งจริงๆครับเจ้าแม็กครับ ก็อยู่ที่4-7การท่าเรือเสิร์ฟ เปิดได้สวยครับ ทัดบล็อกออกด้านข้างไปครับ ก็อยู่ที่8-4ครับ กองทัพบกเสิร์ฟ เจ้าห่านเปิดได้เตยซัมติงชงสวย เต็มบล็อกครับ โอ้โหลูกนี้4-9การท่าเรือเสิร์ฟ ลูกนี้เตะลอดบล็อกครับ10-4ทัพบกเสิร์ฟ ลูกนี้เสิร์ฟดีมากครับ4-11ครับ การท่าเรือเสิร์ฟ ลูกหลุดออกไปเยอะครับ12-4กองทัพบกเสิร์ฟ ยอดไม่ข้ามครับ5-12การท่าเรือเสิร์ฟ ยอดครับเปิดได้สวยครับ13-5ซัมติงได้เปิดแล้วครับขอเล่นเองครับ6-13การท่าเรือเสิร์ฟ เสิร์ฟได้แต้มบ้างครับการท่าเรือครับ ทัพบกเสิร์ฟครับ13-7การท่าเรือเสิร์ฟครับ8-13ไม่ข้ามครับ พยายามจะเสิร์ฟมาสายสุดครับ14-8 set point ครับ โอ้โหเสิร์ฟจบเกมเลยครับ สรุปผลการแข่งขันในเซตที่1ครับเป็นทางด้านกองทัพบกเอาชนะไป15-8 การท่าเรือเป็นฝ่ายส่งลูกก่อนครับ 0-0 การท่าเรือเสิร์ฟ เสิร์ฟพลิกเน็ตไปยังเปิดได้ครับ โอ้โหลูกนี้เต็มบล็อกครับ0-1ครับทัพบกเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟเข้าช่องพอดีครับ1 เท่าครับ เตยเปิดซ้ายล้นครับยังไงครับ โอ้โหลูกนี้ แหมว่าจะเกิดครับโดนคุมกำเนิดซะก่อนครับเตะวืดครับ1-2ครับกองทัพบกเสิร์ฟยอซัมติงเปิด ลูกนี้บล็อกลงแดนตัวเองครับ3-1ครับการท่าเรือเสิร์ฟ เปิดสบายครับ2-3กองทัพบกเสิร์ฟ เตยซัมติงเปิดสวย ชงหนีบล็อกให้แล้วครับ โดน เตะไม่ข้ามครับ เสียงแปะที่ยังถูกศอกอยู่นะ3 เท่า การท่าเรือเสิร์ฟครับ มีโยกเอวหลบลูกออกด้วยครับ <laughs> เอวดีจริงๆครับ4-3ซัมติงชงสวย4 เท่าครับ ท่าเรือเสิร์ฟ ยอด จังหวะ เปิดลูกหยอดนี้งัดหลังเท้านิ่งๆครับ5-4ครับ ทัพบกเสิร์ฟ เตยซัมติงชงได้สวยครับ ลูกนี้ว่าไงครับ กรรมการว่าไงครับ ฮะสรุปว่าไงครับ กรรมการ สรุปกรรมการมา ลง อ๋อลูกลงครับ5 เท่าครับการท่าเรือเสิร์ฟ ยอด ไม่ข้ามครับ มาดูจังหวะเสิร์ฟของทัพบกครับ6-5เตยซัมติงชงห่างครับ ลงพอดีครับ <laughs> ชงไม่ห่วงสุขภาพตัวเตะเลยครับ6 เท่าครับ การท่าเรือเสิร์ฟ ลงครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินบอกลงครับ เป็นทางด้านทัพบกขอ challenge ผู้ตัดสินบอกว่าลงครับ สกอร์อยู่ที่6-7ครับทัพบกเสิร์ฟ ปังมาเปิดได้ครับเตยซัมติงชงหลังเท้าล้นไม่ล้นครับโอ้โห การท่าเรือขึ้นนำอยู่ที่8-6ครับ การท่าเรือเสิร์ฟอ้าวลงอีกแล้วครับ เริ่มเสิร์ฟเข้าข้อแล้วครับ6-9ลูกออกครับ10-6ครับการท่าเรือเสิร์ฟ เปิดไม่ดีครับ ทัพบกเสิร์ฟครับ6-11เตยซัมติงไล่ชงมาครับ โดนบล็อกออกครับ
รับรางวัลนะครับ
12-6
ให้มาพบเจ้าหน้าที่ด้านหลังเพื่อรับการตรวจ ATK ครับ
ดูจังหวะขึ้นทำของกองทัพบกครับเต็มบล็อกครับ6-13ทัพบกเสิร์ฟ ลูกออกครับ แต่ยอดเปิดหลังเท้าได้ครับ เตะออกด้านข้างไปเลยครับ เอาละครับชนะกันคนละเซตครับต้องมาตัดสินกันในเซตที่3ชมเซตตัดสินครับเซตที่3กองทัพบกส่งลูกก่อน ลูกนี้ออกครับ ถ้าเหลือเสิร์ฟยอดครับงัดหลังเท้าไม่ดีเท่าไหร่ เอายังอยู่หรือเปล่าไม่อยู่ครับ1 เท่าครับกองทัพบกเสิร์ฟ ดูจังหวะเสิร์ฟโอ้โห โกเปิดหัวได้ครับ แต่แล้วลูกนี้เจ้าแม็กไม่ยอมปล่อยให้เตยซัมติงชงครับขอชงเองเลยครับ2-1ครับท่าเรือเสิร์ฟ ลูกนี้เหมือนเจ้าห่านโยนสั้นไปครับ ไม่ข้ามครับ
11 โมงเช้า
สกอร์อยู่ที่2 เท่าครับ
เริ่มทำการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศระหว่างทีมท่าเรือ
ทัพบกเสิร์ฟ โอ้โหเจ้าแม็กยังเปิดได้ครับซัมติงเล่นเองครับ
กองทัพบก
ลูกลงครับ
คู่ชิงชนะเลิศ
3-2 การท่าเรือเสิร์ฟ ลูกนี้กะเสิร์ฟยัดยาวๆครับไม่ข้ามครับ ที่3 เท่าครับ กองทัพบกเสิร์ฟ ผมแม็กของชงเองครับ โอ้โหหักลงหน้าเน็ตเลยครับ เซตตัดสินครับ ใครจะเข้าวินครับ 4-3 การท่าเรือเสิร์ฟ เปิดได้ครับเจ้าโอะ พัดบล็อกออกไปครับ สกอร์อยู่ที่4 เท่า ทัพบกเสิร์ฟครับ เตยซัมติงชงสวยเจ้าฮาน เตะดีครับ สกอร์อยู่ที่5-4 การท่าเรือเสิร์ฟ ไต่เน็ตครับ เอ้ยยังอยู่ติดส้นเตยซัมติงยังไงเล่นเองไหมไม่เล่นเองครับ โอ้โห4-6 ทัพบกเสิร์ฟ แม็กเปิดได้ครับ เตยชงมา ยุ ลุกออกครับ โอ้น่าเสียดายครับ กองทัพบกเอาคืนครับบล็อกมาบล็อกกลับครับ 6-5 การท่าเรือเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับ6 เท่า เตยซัมติงชงห่างครับ ฮะลูกออกเลยครับ ลูกนี้ผมว่าลงเป็นคืบนะครับ เฮ้ยไอ้ว่าลงเป็นคืบเลยลุง ลูกนี้ challenge ครับ จังหวะลูกมันเดินทางค่อนข้างเร็วครับ ดูครับ อินไหมอินโอ้ลงเยอะครับว่าแล้วครับ7-6ครับ การท่าเรือเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้เตะดึงใส่เจ้าเตยซัมติงเลยครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ กรรมการลงไปเตือนอะไรครับ มีการไป เตือนกองเชียร์เตือนโค้ชของทางด้านการท่าเรือครับ ยึดป้ายครับ โดนยึดป้ายครับตอนนี้ครับ หมด challenge Challenge ได้ทำไม challenge เป็นผลทำไมยึดป้าย
เวลาเขาอะไรเซตหนึ่งได้กี่ครั้งพอหมดเวลาเขาก็ยึด
กองทัพบกเสิร์ฟครับ ยกขาเสิร์ฟครับลูกนี้โดนจับครับ โอ้มาเดือดเอาในเซตที่3ครับ เอาทัพบกขอ challenge บ้างครับ เอาเจ้าเตยจะเปลี่ยนฝั่งแล้วครับ <laughs> ยัง challenge อยู่ครับ Challenge จังหวะเท้ากระทบลูกนี้ เท้ายกหรือเปล่าครับ ยังไงครับ มาดูครับว่าฟาวล์หรือเปล่าครับลูกนี้ครับ ทางทบโวยแล้วครับบอกว่ามีสิทธิ์ challenge ครับผมมีสิทธิ์ challenge ครับว่าจังหวะยกเท้าหรือเปล่า เดี๋ยวครับตอนนี้ทางกรรมการกำลังคุยกันอยู่ครับ อ้าวไม่ให้ challenge ครับยังไงครับ ยกผลประโยชน์ให้การท่าเรือครับ เป็นไปตามคำตัดสินแรกครับ เสิร์ฟจังหวะเสิร์ฟฟาวล์นี้ก็คือตามนั้นเลยครับ8-7ท่าเรือเสิร์ฟ ลูกนี้เสิร์ฟออกครับ โอ้โหเสิร์ฟพลิกเน็ตดีมากครับ
ที่
8-9ครับการท่าเรือเสิร์ฟ
3เป็นการแข่งขันทีม สโมสรสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ดูจังหวะขึ้นเตะโอ้โหทัดบล็อกออกข้างไปครับ
ทีมกองทัพบก
ทัพบกเริ่มเฮแล้วครับ
ปรบมือต้อนรับรายชื่อนักกีฬาทีมสโมสรสำนักงานตำรวจแห่งชาติประกอบด้หมายเลขชาติประกอบด้วยหมายเลข1
10-8 โอ้โหยืนเหยียบได้พอดีครับ โอ้โหต้องยอมแล้วครับ ไวมากครับลูกนี้ครับ 11-9ทัพบกเสิร์ฟครับ เดี๋ยวแม็กขอชงเองครับ10-11ครับมาดูจังหวะเสิร์ฟ ของการท่าเรือครับเปลี่ยนตัวมาแล้วครับ ปั้ง เปิดได้เสิร์ฟของแค่ข้ามครับ นึกว่าลูกนี้จะเหวี่ยงครับ 12-10ทัพบกเสิร์ฟ พัดบล็อกกองทัพบกกระดอนออกหลังไปครับ การท่าเรือเสิร์ฟเปิดได้ครับ ลูกนี้เจ้าโอ๊ะเตะท่วมครับ เตยซัมติงเปิดหลังเท้าครับ โอ้เต็มบล็อกครับ ขึ้นแท่นแล้วครับกองทัพบกครับ แมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งของทางด้านกองทัพบกครับ โอ้โหเปิดได้อย่างนี้ครับ ปิดเกมหรือเปล่าเรียบร้อยครับ ปิดเกมเลยครับสรุปผลการแข่งขันครับเป็นทางด้านกองทัพบกเอาชนะไปได้ครับ ทีมชุดครับ ขอแสดงความยินดีกับกองทัพบกครับผม
ผู้จัดการทีมและผู้เล่นรองนักเตะที่สนาม